Isuzu DMAX 3.0 Z 4 Wheel V-Cross คันนี้นะคะ 579,000 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้ามีประวัติหรือลูกค้าไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวนะคะ และวันนี้น้องดาวมาพร้อมกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งเลยบอกเลยนะว่าคันนี้ต้องถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอน อยากได้ไปเข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่นะคะน้องดาวแนะนำคันนี้เลย Isuzu DMAX 3.0 Z V-Cross นะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมรถคันนี้ก่อนเลยเนาะบอกเลยค่ะว่าสวยงามตามท้องเรื่องมากๆเลยจากพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาดูด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นสีดำเนาะบอกเลยว่าลายขนแมวรอยขนแมวน้อยมากๆบางคนนะอาจจะกังวลเรื่องรถสีดำนะลายขนแมวรอยขนแมวจะเห็นแบบเด่นชัดเป็นพิเศษนะ แต่ว่าคันนี้นะบอกเลยว่าลายขนแมวน้อยมากๆจากพ่อแม่พี่น้องค่ะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะคะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เนาะฟอนต์ isuzu สีแดงๆค่ะแจ่มๆกันเลยพี่น้องจ๋าด้านบนนะคะมาพร้อมกับสติกเกอร์ X Series เช่นกันนะคะมาดูกันต่อค่ะตาไฟ reflector ตาไฟโปรเจคเตอร์ หลงรุ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยตาไฟโปรเจคเตอร์ของเขารมดำมาให้พร้อมมีไฟ daylight ให้พร้อมนะคะ บอกเลยว่าตาไฟไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองใช้งานกันอีกยาวๆแน่นอนจ้าด้านล่างเนาะก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ครอบด้วยโครเมียมสวยๆด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ ไปดูกันต่อสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะอันตะกล้องคะจะเดินฝั่งไหนคะ ฝั่งนี้นะคะไปดูกันต่อค่ะที่ล้อของเขานะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะคุณเผือกทักทายนะคะวันนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นล้อแม็กอลอยขนาด 18 นิ้วนะจ๊ะล่าสุดหากล้องไม่เจอแล้วค่ะล้อแม็กอลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ดอกยางบอกเลยนะว่าดอกยางยังเหลือๆใช้งานกันไปอีกยาวๆเลยจ้ามาดูกันต่อค่ะสำหรับด้านบนนะคันนี้นะคะบอกเลยว่ากระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ และที่สำคัญมี front V-cross แบบนี้ด้วยนะจ้าคันนี้นะคะก็ มีรอยร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไม่ซีเรียสเนาะตรงนี้นะคะ ก็ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการใช้งานนะคะที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมเนาะและที่สำคัญค่ะคันนี้เป็นตัว Spacy Cab สามารถเปิดแคปได้นะคะอ่ะไปดูกันต่อค่ะสำหรับด้านหลังก่อนเลยเนาะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะล้อแม็กหน้าล้อแม็กหลังล้ออันเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะด้านหลังก็มาพร้อมกับกันชนหลังด้วย สามารถขึ้นไปเหยียบได้นะคะ สามารถขึ้นเหยียบได้ค่ะ ขึ้นขย่มได้นะคะ ตรงรุ่นตรงปกและที่สำคัญแข็งแรงทนทานนะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะนี่ ที่เปิดกระบะหลังเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย บอกเลยนะว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆสำหรับ isuzu DMAX 3.0 Z VCROSS 4 Wheel คันนี้นะคะอ่ะ ไปดูกันต่อที่ฟังก์ชันภายในตัวรถกันดีกว่าเนาะ อ่ะ ว่าวันนี้น้องดาวใส่ส้นสูงแล้วนะ รถก็ยังสูงกว่าอีกคันนี้ก็เป็นตัว Highlander เนาะไปดูกันต่อค่ะสำหรับภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนังพร้อมใช้งานค่ะ คอนโซลภายในก็จะเป็น3สีเนาะเป็น3โทนเลยเป็นสีดำตัดกับสีแดงแล้วก็สีเทาด้วยนะคะ ได้เบาะหนังได้ อุปกรณ์กึ่งหนังเนาะมันทำให้แบบว่ารถดูสวยหรูมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่ะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ เครื่องเล่นเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM AUX Flash ได้หมดทุกจุดเลยนะคะ และที่สำคัญ มันต้องสตาร์ทก่อนไหมมันถึงจะเห็นเลขไมล์ แล้วพี่ขยับไม่ให้หนูขนาดนี้ ขาหนูจะถึงไหมไม่ต้องสตาร์ทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขไมล์คันนี้นะบอกเลยว่าน้อยมากๆจากรถปี 2016 เลขไมล์เพียง 70,384 กิโลเมตรเท่านั้นเองป๊าดติโทรถปี 2016 เข้าปีที่ 5 เนาะอายุการใช้งานเข้าปีที่ 5 เลขไมล์ 70,000 กว่า ก็ไม่ถือว่าเยอะนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าและที่สำคัญค่ะ พิเศษสุดๆตรงนี้เนาะก็จะเป็นแบบว่าปุ่ม control เนาะว่าเราเลือกได้เลยว่าจะขับเคลื่อน2ล้อหรือ4ล้อ ไปทางแบบลำบากทุรกันดารก็ หมุนขับ4ไปเลยจ้ะหรือว่าอยากประหยัดน้ำมันขี่แบบว่าในเมืองก็ขับ2ไปก่อนนะคะ บอกแล้วนะว่าคอนโซลภายในบอกเลยว่ากว้างมากห้องผู้โดยสารกว้างมากๆนะคะนั่งหน้านั่งหลังได้สบายๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปดูกันต่อเนาะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้ นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่บอกเลยนะว่าห้องเครื่องเดิมๆนะจ๊ะ คันนี้เครื่องยนต์ DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc นะ ให้กำลังสูงสุดถึง 177 แรงม้ากันเลย ของเหลวในเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะไปน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะดูแลให้หมดทุกจุด แล้วก็ไส้กรองอากาศก็ดูแลให้ด้วยเช่นกันนะคะบอกเลยนะว่าสภาพห้องเครื่องเดิมทุกจุดค่ะเม็ด RQ ส่วน QC อยู่ครบเลย แล้วก็ที่สำคัญแผ่นพงแผ่นเพจเนาะแล้วก็แผ่นสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าห้องเครื่องสภาพดี พร้อมใช้งานนะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับ Isuzu D-Max 3.0 Z VCROSS 4 Wheel คันนี้ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานค่ะโปรโมชั่นวันนี้น้องดาวจัดให้สำหรับแฟนเพจเนาะรถมือสองสมชายอรัญนะคะ หรือว่าจะเป็น แฟนคลับในช่อง YouTube ของเรานะวันนี้น้องดาวเปิดโปรโมชั่นแบบจัดให้จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น หรือว่าคันนี้ใครสะดวกตัดสดนะคะ 579,000 บาทค่ะสนใจติดต่อหาน้องดาวเลยนะคะที่เบอร์ 0974236556 ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ Isuzu D-Max 3.0 Z 4 Wheel V-Cross คันนี้นะคะ 579,000 บาทค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้ามีประวัติหรือลูกค้าไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย สนใจรีบโทรหาน้องดาวเลย 0974236556 ค่ะ และสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ คุณเมือกกลับบ้านเราหรือยัง และที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะโชว์รูมของเรามีเพียง 2 สาขาเท่านั้นนะคะ สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปตลาดโรงเกลือ และอีกหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้น้องดาวก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตามคุณเผือกกลับบ้านก่อนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ